ล็กๆอ่ะ
เออเออเออ
น่าจะ2 ขวบแล้วมั้ง
อืมอืมทำไมอ่ะ
ค่ะ
ถ้า2 ขวบนี่ หนูใส่ได้เลย2 ขวบอะ
อ๋อ
อืมสวยมากเลย
เพราะว่าหนูตัวเล็กไง
อ๋อตัวเล็กตอนนี้อะเล็กไหมคะลูก
อืม
ไม่เล็ก
ไม่เล็ก
ไม่เล็กแล้ว
ตัวที่สองแล้วใช่ไหม
<laughs> อ่ะนั่งเก้าอี้นั่งเก้าอี้สวยนั่งเก้าอี้สวยอ่ะเร็วเร็วเดี๋ยวเจ้าของเขามาดูจะได้ปลื้มเนาะ
อ๋อ
คุณแม่คุณแม่เมย์กับพ่อนาเนาะ อืม
อือหือ
โอ้โห น่ารักมากกางเกงก็น่ารัก กางเกงกระโปรงเนาะ
ชุดเข้าเลยมั้งเนี่ยเนาะ
ชุดเป็นชุดเดียวกันอืม
อืมอุ้ย เป็นโควิดเปล่า
ไม่เป็น
เหรอ
ถ้าเป็นโควิดเขาต้องไงเนี่ย
อ๋อ
อ๋อโควิดมันไอคนละอย่างกับเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ แต่อันนี้มันจาม
อ๋อ <laughs> จาม
อ๋อมันจามฮัท รู้ไปหมด
ไม่ใช่มันไอแล้วแม่มันจามอ้าวชิว
อ๋อ
อ๋อไอ้จามอืม
ฮัทชิวอืม
ถ้าไออะ
อ
อ๋อื
ม
แล้วก็จะเจ็บคอใช่ไหม
ใช่เจ็บคอ
แล้วกินข้าวติดคอแล้วไอยังไง อ๋อแสดงว่าเป็นบ่อยติดคอบ่อย
<coughs>
ใช่ไหมนะคะ
หนูไม่ได้ข้าวติดคอหรอกเวลาหนูกินปลาอะไรพวกเนี้ยก้างชอบติดคอ
เคยไหมเคยไหม
อืมก้างติดคอ
เคยไหมคะแล้วเอาออกยังไง
เฮ้ย
แล้วทำไงลูกกินอะไร ปั้นข้าว
ปั้นข้าว
ข้าวเป็นก้อนๆใช่ไหม
ปั้นข้าวแล้วก็เอาใส่ปากแล้วก็กลื
กลืนไม่ต้องเคี้ยวใช่ไหมลูก
อ๋อ
นไม่ต้องเคี้ยว
หลุดไหมคะก้างหลุดไหมน้องข้าว
แล้วมันก็ หายไหมอะ
รุด
หาหาย
หายไปเลยไหมมันจะไปเกาะก้างลงไปด้วยใช่ไหมเม็ดข้าว
อื ม อือหือ เก่งจังเลย
ข้างติดคอเราบอกไม่ต้องเคี้ยวก็กลืนเลยนะเก่ง
อืมเก่ง
ก็หายเลย
ทำได้หมดเนาะเป็นเด็กบางคนร้องอย่างเดียวร้องอ้วกเลยแหละเด็กบางคน
ร้องดิ ร้องอ้วกเลยแหละน้องข้าวไม่มี
นี่มีสติ มีสติเขาให้ทำอะไรก็ทำตาม
นี่มีสติถ้าเพื่อจะไม่ให้เคี้ยวข้าวเขาก็กลืนไปเลย
อืม
แล้วพักหนึ่งก็หาย เพราะว่ามันเกาะก้างไปก้างเป็นก้างเล็ก
อืม
ๆเก่ง
นั่งสบายไหมคะลูกเก้าอี้ นั่งสบายไหม
สบายค่
สบาย
สบาย
ะ
แต่อันนี้มันไม่มีผ้าห่ม แต่ ที่ตัวอะไรนะแม่ที่มันมีผ้าห่มซ่อนอยู่น่ะ
อ๋อมีผ้าห่มด้วย
กิ้งก่าทำไมมั้ง
กิ้งก่ามีผ้าห่มซ่อนอยู่ในท้องมัน
มีผ้าห่มซ่อนอยู่ในท้องมัน
รูดซิปใช่ไหมรูด
อืม
รู้สึก
ซิปอืม
แล้วก็จะดึงผ้าห่มออกมา
ใช่
อือหือ
กิ้งก่าทำไมหรืออะไรไม่รู้
เหรอ
กิ้งก่าเลย กิ้งก่าอนามัยหรือก็อะไรไม่รู้
อยู่ในห้องเหรอคะลูกกิ้งก่าอยู่ในห้อง
นี่ไงอยู่นะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่ต้องหยิบมาก็ได้
ใครซื้อให้ บอกดิ
พี่ก้อง
พี่ก้อง
ไม่ต้อง
ถ้าตัวสีส้มอ่ะ
โอ้โหชุดน่ารัก
เดี๋ยวหนูเอาก่อน แต่ตรงหางมันขาดเดี๋ยวแม่ต้องให้ช่างเย็บ
อ๋อ
เดี๋ยวเก็บให้เดี๋ยวเก็บให้
อุ้ย อุ้ย
โอ้ ของเยอะมันมีที่จะไว้แล้วอันนี้ไง เขาเรียกตัวอะไร
กิ้งก่าทำไม
กิ้งก่าทำไมมันคืออะไรเนาะกิ้งก่าทำไม
ดูนะ มันจะมีอันนั้นอยู่ เนี่ยนะ
อ๋อค่ะ
ชิป มามีผ้าห่ม
อ๋อมันมีผ้าห่มอยู่ด้วย อือหือ
ดูตรงนี้มัน
พี่ก้องซื้อให้เหรอคะ
ตรงนี้มันขาดนะ
ใช่ไหมพี่ก้องซื้อให้เปล่าลูก
ใช่
อืม
แต่ตรงนี้ มันขาดเดี๋ยว
พรุ่งนี้น้องข้าวไปรับพี่ก้องไหม ไปปะคะ พี่ก้องมาเอง แม่เอาแล้วน้องข้าวอยู่กับใคร
อ้าว
เนี่ย
อ๋อ
โอ้ยมี่ให้หนูไปด้วยเถอะ ทำไม ชอบไม่เอาหนูไปด้วยล่ะ
เดี๋ยวโควิดไง
โอ้ยมันไม่โควิดหรอก
ชลบุรีโอ้โหเยอะมากเลยลูก
เยอะมาก
ไม่อะก็ใส่แมสสิ
อยู่บ้านปลอดภัยค่ะ
ไม่อะ หนูก็ใส่ทั้งแมสใส่ทั้งแมสซิลใส่ทั้งแมสอนามัย
อ๋อ
ใส่ทั้งหน้ากากใส่ทั้งแมสชิลเลย หนูใส่ทั้งสองอย่างเลย
อืม เหรอสองอย่างนี้เหรอ
ค่ะ
เห็นเขาดูในคลิปมาหนูดูในคลิปมาเล่า
อืม
เดี๋ยวแม่พาไปค่ะลูกเดี๋ยวแม่เปิ้ลพาไปเนาะ
ไปก็ต้องเอาน้องข้าวไปด้วยเลย
เนาะดีใจไหมแม่เปิ้ล
ไม่เอาลูกไปจะเอาใคร
เออใช่ จะเอาหมาไปหรือไง
ไม่พูดเลย
ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะลูก หมาน้อยหมาน้อย
หมาไม่มี
หมา
หมาน้อย
น้อย
ไม่มี
หมาไม่มี
ต้องมีหมาน้อยข้าวนี่แหละ
หมาน้อยข้าว
ที่จะไปด้วยเนี่ยนะ
ค่ะ
หมาน้อยข้าว
ค่ะ
ป้าเป็นหิวน้ำแข็งไหม
ไม่หิวเลยค่ะ น้องข้าวก็ไม่หิวเนาะมันหวานพอแล้ว
หิว
พอแล้วลูก
ถ้าใส่นมนี่ยิ่งหวานถ้าเราไม่ใส่นมอ่ะไม่หวาน
อ๋อน้องข้าวไม่ต้องกินใส่นมหรอกเนาะ
ไม่
อืม
วิถูกไม่ได้เราต้องเอาไว้ประมาณนี้
อ๋อเดี๋ยวฝุ่นจับ
เดี๋ยวฝุ่น
ค่ะ
มันเลอะ
ค่ะ
โอ้เสื้อเอวลอยแล้วเห็นพุงดึงเสื้อลงนะ ลุกขึ้นนั่งดิ
อ้าวแม่แล้วหนูจะนั่ง
ก็เอากิ้งก่าออก
ยิ่งด่าทำไม
ดูลุกดู ดึงเสื้อลงหน่อย ดึงเอวเสื้อลงหน่อย
ตรงนี้มันแงะไง
อะไรมันแงะ
นี่
มีซิปลูกมันมีซิป
ไม่ใช่อันนี้
อ๋อตะเข็บมันแตก
แต่ แม่ไม่ได้เย็บไว้สักที
โอ้ย
เออ ตะเข็บแตก นั่งทับมันบ่อยอืม นั่งทับมันบ่อยใช่ไหมมันแตกเลย
ไม่ได้นั่งทับ
ไส้แตก ไส้แตกพุงแตกเลยกิ้งก่า
กินเยอะจัด
แล้วก็ไส้แตกตรงนี้ด้วย
เหงาเนาะ เหงาไหมพี่อาร์มไม่อยู่ลูก
เหงา
อืม
พี่ปายก็ไม่อยู่ เลยแม่ต้องหลอกอย่างเงี้ยบอกว่าถ้าพี่ยามทำงานบ้านเสร็จเดี๋ยวพี่ยามตามมา
อ๋อ
แล้วไป หาพี่ก้องพี่แม่จ๋าก็หลอกเหมือนกัน
ไม่หรอ
หลอกว่าพี่ก้องจะตามมานะ
อ๋อ
อ๋อ ก็ยังว่าอยู่ก็พี่ก้องบอกแม่ตามมาก็ไม่เห็นตามมาแสดงว่าพี่ก้องมีเรียนด่วนนะดิ
ค่ะค่ะ อืมพี่ก้องติดเรียนด่วนมาไม่ได้ลูก
เลยไม่ได้กลับมา อาจารย์โทรเลย
จริงๆแล้วก็อยากมาแต่มาไม่ได้
ก็แม่แกล้งหนูเองอ่ะ
โทรคุยกันบ่อยไหมคะกับพี่ก้อง
บ่อย
อ๋อค่ะ
แล้วเวลาโทรกันนะเป็นไง
ร้องไห้
ร้องไห้
พี่ก้องจะถามว่าไงนะ
พอ
คิดถึงพี่ไหม
คิดถึงพี่ไหม
อืม
แล้วหนูบอกว่าไง
คิดถึง
คิดถึงแล้วน้ำตาก็เริ่ม ไหลออกมา
ไม่
อ๋ออาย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 ไม่ไหลไม่ไหลไม่ไหลอายอายอาย
กดไลค์รัวๆเลยนะคะ
อ๋อกดไลค์ให้ใครล่ะคะ
ให้หนู
พ่อหนูโอ้เก่งมากเก่งมากเก่งมาก